สวัสดีครับนี่เจอใช่ไหมครับ วันนี้ก็จะมา แต่งรถอีกแล้วครับพอดีสั่งไอตัวชุด วางโทรศัพท์นะครับ ติดรถมอไซค์นะครับ มาทำกลางคืนวันนี้กลางวันติดงานนะครับ ต้องซ่อมงานรับซ่อมงานต่างๆนะครับ ไม่ว่างนะครับพอดีของเพิ่งมาตอนเย็นนี่เองนะครับ นี่นะยังไม่ได้แกะกล่องเลยนะครับ ถ้าดูก็จะยึดกับนี่ครับอีกแล้วครับมาอีกแล้ว แต่งช่างแมวอาจจะมีย้อนแสงหน่อยนะครับ GPX นะครับ DZT 300 นะครับ มีเลข 300 ตรงนี้นะครับ ก็มีแต่งไปแล้วบ้างนะครับ bar crash bar สติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็จะมา โอ้ ตัวนี้ขาดนะ ตัวนี้จะโดนเล็บแมวนะ แมวข่วนนะครับ แมวไม่ได้ผ้าวาง ตอนนี้ก็จะมาเดี๋ยวดูก่อนว่าจะติด ตรง กระจกนี่หรือเปล่านะฮะแฮนด์กระจกหรือว่ายังไงเดี๋ยวดูกันนะครับ ที่สั่งมา ไม่แน่ใจเหมือนกัน ลองกรีดดูกันนะครับ สั่ง Lazada มา รวมค่าส่ง 99 บาทนะครับ สั่งแบบที่มีหมวกนะครับ หมวกสีฟ้าขาวเนาะ หมวกครอบกันฝนนะครับ บางทีเผื่อขับรถทางไกล มึงไปบางที่ต้องเปิด GPS นะครับ ไป ทำงานบางจุดบางที่ไม่เคยไปนะครับ แกะกล่องแล้วนะ ถ่ายไว้นะครับ ดูหน้าตาก่อน หน้าตาประมาณนี้ เดี๋ยวดูก่อนจะตรงหรือเปล่านะ เห็นในรูปมันสวยนะ ตัวจริงไม่แน่ใจเหมือนกัน มาแล้ว ราคาไม่หนักมาก โอ้ หมวกใหญ่เลยนะครับ มีใบพัดด้วย เอาละวะ เดี๋ยวงานนี้ต้องมาประกอบนะ โอ้ หมวกใหญ่ดีนะครับ เดี๋ยวต้องดูก่อน มีนี่ ตัวนี้น็อตยึด ต่อตรงแฮนด์กระจกหรือเปล่านะครับ ต่อตรงนี้นะ รู้จะรูเดียวกันหรือเปล่า โอ้ อันนี้ดูเล็กๆนะ จะใส่กันได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องหมุนออกก่อนนะครับ เดี๋ยวฝั่ง จะใส่ฝั่งไหนดี ฝั่งซ้ายแล้วกัน ขวามันมีสวิตช์อยู่ เดี๋ยวต้องติดฝั่งนี้แหละครับ ดูกัน มีรูปประกอบไหมเนี่ย เดี๋ยว ประมาณนี้มั้ง นี่ก็เป็นชุดแต่งนะ มีแว่น มีหูครอบ ก็ดูตามรูปแล้วกัน เดี๋ยว มันมีอะไรบ้างวะเนี่ย เอา อันนี้ทำไมมีใบพัดลมด้วย งงไหม อ๋อ ใบพัดลมอยู่หมวกนี่เหรอ หรือยังไง ไม่เคยประกอบเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน แต่ตัวนี้ดูแล้วดูว่ามันเป็นเหมือนสปริงนะครับ มันก็จะง่ายนะ ตัวนี้ก็กดตรงนี้ได้มั้ง กดนี้นะครับ อ๋อ มีล็อกด้วย เวลากดนี่ก็เด้งกลับนะครับ เด้งล็อกเลยนะครับ ก็ง่ายนะครับ นี่นะ โอเค ค่อนข้างจะง่ายนะครับ เดี๋ยว ขอประกอบแป๊บนึงนะครับ ไม่สะดวกมือเดียว วางประกอบต้องหมุนนี่ สวมเข้าตรงนี้นะ แล้วก็ก้านน่าจะอยู่ข้างหลังนะ จะมีเบ้าอยู่ เบ้าหมวกนี่นะ เท่าที่เห็นนะครับ มือใหม่ หมุนเกลียวด้านหลังนี่นะครับ นี่นะ มันเป็นล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ พออยู่กัน เดี๋ยว ประกอบกันมันมีใบพัดยังมันจะใส่ตรงไหนอีกนะ คร่าวๆนะครับมือใหม่เหมือนกัน จะเลื่อนนะหมุน ออกซ้ายนะครับพอดีมันใหญ่ต้องหมุนท่านี้จริงๆต้องจับท่านี้นะ จะลองหมุนก่อนมันจะลงกันได้ไหมเอ่ย รู้ข้อต่อใส่กันได้ด้วยนะครับ จะรูใหญ่หรือเปล่าครับ ลองรูแล้วนะครับไม่ได้นะตัวนี้เล็กกว่านะครับ ข้อต่อยึดนี่นะ ไม่ได้เลย ไม่ได้ก็ต้องเอาตัวนี้ลองเลยนะครับ แล้วก็จกล็อกเลยนะครับ มันจะสูงกันหน่อยหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย สุดท้ายต้องหมุนออกก่อนนะครับมันติดนะครับ แล้วก็ล็อกกุญแจเลื่อนให้แน่นนะครับ ก็เล็งเอาอยู่ประมาณนี้ จะลองใส่ดูก่อนนะว่ามันจะติดอะไรไหมนะครับ โอเคครับก็ใส่แล้วนะครับเดี๋ยว หาที่ใส่ พัดลมก่อน นี่นะครับ กลางคืนนะครับ ฟ้าขาวก็จะดูเด่นนะครับ ถ่ายกลางวันไม่ได้ถ่ายกลางคืนแล้วนะครับ แฟลชมันก็ย้อนแสงนะครับ ต้องขออภัยเอาที่เห็นแล้วกัน ก็จะมีแถบสี เดี๋ยวพัดลมยังไม่รู้ใส่ตรงไหนอยู่เลย เดี๋ยวค่อยประกอบนะพัดลม เอาอย่างนี้ก่อน มันสีดำเงาก็จะซ้อนนะกล่องเกิงขาเขอ ลงล็อกหมดนะครับ โอเคนี่ก็มีที่ วางโทรศัพท์เท่ๆนะครับเวลาชาร์จ ก็กดตรงนี้ได้นะครับเวลาเปิด GPS นะเดินทาง ไกล ไม่ชินกับทางอะไรเงี้ย ดูในรูปมันก็ไม่เห็นมีที่ใส่พัดลมเลย ตัวนี้มีคู่มือการประกอบอยู่ มันก็ไม่มีพัดลมนะ ใส่ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อหรือแปะข้างบน ลมมามันจะไม่หลุดแล้วเนี่ย แปะตรงนี้หรือเปล่านะครับ มีพัดลมด้วย มาแล้วก็ต้องใส่ให้ครบนะครับข้างในอยู่ตรงกลางแล้วมั้ง เดาเอานะ ตัวนี้มีกาวสองหน้าแปะด้วยนะครับ ตัวไหนนุ่นมันไม่มี ก็เล็งเอาแล้วกัน อาจจะอยู่ลักษณะนี้แล้วมั้ง นะ เท่ไปอีกแบบนะครับ ราคา 99 บาท ก็ไม่แพงนะแต่งได้อยู่ราคานี้นะครับ เน้นประหยัดใช้งานได้นะครับมาก่อนนะฮะ ไม่งั้นมันจะหล่นหายนะ กาวสนานแล้วก็กดนะครับ น่าจะอยู่ตรงกลางนี่แหละ ก็ไม่รู้ว่าเดาเอานะครับ มันก็จะหมุนติ้วๆไปแล้วมั้งนี่ฮะ หมุนได้ด้วยอ่ะ ขับรถหมุนไป แปลก ดูสวยงามดีนะครับ เด็กจะขโมยก่อนหรือเปล่าไม่รู้ โอเคครับช่างแมวก็คล้องเข้าตัวนี้นะ เวลาลมมาปะทะจะได้งัดกับตรงนี้ไว้นะครับ ตัวนี้ก็หมุนล็อก ตัวนี้ใบพัดก็สวมใส่ โอเค ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะกับชุดแต่งใหม่ช่างแมวนะครับ ที่วางโทรศัพท์นะแบบ มีใบพัดด้านบนแล้วก็มี หูฟังนะครับในการใช้งานแต่งรถตัว GPX DZ 300 นะครับ ยังไงก็ หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ ขออภัย สวัสดีครับ เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บถ่ายสวยๆหน่อย เดี๋ยวปิดแฟลชเนี่ย ให้ดูสีสันกลางคืนนะครับ กลางวันดูเยอะแล้ว ตอนนี้ก็รอป้ายทะเบียนอยู่นะครับ โอเค